มึงเคยได้ยินเรื่องนี้ปะทำไมนิทานไทยต้องแต่งให้ผู้หญิงโดนกดขี่ด้วยวะ
คือนิทานไทยหลายเรื่องเลยเนาะที่แบบว่าผู้หญิงอาจจะโดนกดขี่ต้องเป็นรองจะต้องยอมสามีเยอะมากแล้วก็แทบจะทุกเรื่องเลยแต่ว่านิทานที่แบบผู้หญิงน่าสงสารมากๆอ่ะมันก็จะมีอยู่ประมาณสองสามเรื่องที่แบบอุ๊ยถ้าได้ฟังหรืออ่านแล้วแบบทำไมมันถึงได้แบบน่ารันทดอาภัพได้ขนาดเนี้ยอย่างเรื่องขุนช้างขุนแผนเนาะที่เป็นเรื่องของวันทองอันนี้คือน่าสงสารมาก
อืม
เรื่องก็คือประมาณว่าขุนช้างเนี่ยคือก็จะมีรูปลักษณ์ที่แบบอ้วนอะไรอย่างนี้แต่ว่าขุนแผนเนี่ยก็คือรูปหล่อ
อืม
ทีนี้ด้วยความว่าวันทองอ่ะแต่ก่อนชื่อว่าพิมพิลาไลยแล้วขุนแผนกับพิมพิลาไลยเนี่ยเขาชอบพอกันก็แบบมีการสู่ขอก็ได้แต่งงานแต่ทีเนี้ยด้วยความว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงสงครามเขาก็สั่งให้ขุนแผนเนี่ยไปสู้รบต่างๆ ทีนี้ด้วยความว่าพอขุนแผนไปแล้วใช่ไหมขุนช้างเขาก็อยากจะได้พิมพิลาไลยเนี่ยมาเป็นเมียทีนี้
อืม
มีอยู่วันนึงพิมพิลาไลยอยู่ๆอ่ะก็เออล้มป่วยเป็นไข้เป็นอะไรเงี้ยแล้วคือไม่หายเลยแบบป่วยหนักมากรักษาไม่หายก็เลยมีคนแนะนำว่าให้เปลี่ยนชื่อเป็นวันทองอาการเนี่ยก็จะได้หายก็คือพอเปลี่ยนชื่อเป็นวันทองปุ๊บก็หายจริงๆส่วนขุนช้างอ่ะด้วยความว่ารักวันทองมาตลอดตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ขุนแผนไปแล้วก็อยากจะได้วันทองมาเป็นเมียก็เลยนำอุบายว่าเอาหม้อใส่กระดูกไปให้แม่ของวันทองดูว่าขุนแผนเนี่ยตายไปแล้วแล้วก็ขู่ว่าวันทองก็คือผัวตายเนาะก็จะต้องเป็นม่ายพอเป็นม่ายเนี่ยจะต้องถูกคุมตัวไปเป็นม่ายหลวงตามกฎหมายในสมัยนั้นอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่นางวันทองอ่ะตอนแรกก็ไม่เชื่อหรอกว่าผัวตัวเองอาจจะตายแล้วก็ไม่อยากแต่งกับขุนช้างอยู่แล้วไงก็ยังจะรักผัวตัวเองตลอดอะไรอย่างนี้แต่ทีเนี้ยด้วยความว่าขุนช้างมันหลอกเนาะแม่ของวันทองก็คิดว่าเออต้องเป็นตามนั้นจะต้องไปถูกคุมตัวแน่ๆก็เลยเห็นว่าอ่ะต้องให้วันทองแต่งกับคนอื่นแล้วประจวบเหมาะที่ขุนช้างมันรวยอยู่แล้วเป็นเศรษฐีก็เลยบังคับให้วันทองเนี่ยแต่งกับขุนช้างวันทองก็สมัยนั้นนะเนาะก็คือต้องตามใจแม่ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าคุมถุงชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วไงวันทองก็เลยโอเคแต่งก็แต่งแต่แต่งแล้วอ่ะก็ไม่ยอมไม่ยอมเข้าหอไม่ยอมไปมีอะไรกับขุนช้างด้วยนะตอนนั้นนะแต่ทีเนี้ยวันหนึ่งขุนแผนน่ะกลับมาพร้อมกับเมียน้อยมาด้วยก็เห็นว่าเมียตัวเองกลายไปเป็นเมียคนอื่นแล้วเออก็โมโหโมโหจัดๆเลยแล้วก็เอาเมียน้อยเนี่ยหนีไปอยู่ที่อื่นอืมขุนแผนก็อยากคงโกรธแค้นขุนช้างแหละว่าหลอกวันทองนู่นนี่นั่นก็พยายามที่จะแก้แค้นมาตลอด
อืม อืม
ประมาณว่าพอเหมือนยื้อแย่งที่เอาวันทองกลับไปเป็นเมียให้ได้ประมาณนั้นอะทีนี้ก็เลยแบบพระพันวษาก็คือเป็นคนเหมือนเจ้าเมืองอะเนาะเขาก็ต้องมาไต่สวนตัดสินว่าจะให้ไปอยู่กับใครอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ก็ต้องถามวันทองว่าตัววันทองอะอยากอยู่กับใครทีนี้วันทองก็คือพูดไม่ได้พูดไม่ออกประมาณว่าไม่รู้จะไปอยู่กับใครเออทำให้คิดว่าวันทองเนี่ยรักทั้งขุนช้างขุนแผนเลยรักทั้งคู่เลือกไม่ได้
อืม
คือสมัยนั้นอ่ะมันก็เป็นเหตุว่าผู้หญิงอ่ะจะหลายใจไม่ได้จะไป
อืม
มีผู้ชายจะไปมีชู้แบบนี้ไม่ได้มันเป็นเรื่องที่ผิดมากๆเลยทำให้โดนประหารชีวิตไปเลยจ้ะ
อืม
อืม
อืมคือไม่ได้สืบต้นสายปลายเหตุเลยว่าจริงๆที่วันทองต้องมาอยู่กับอีขุนช้างเนี่ยเพราะอีขุนช้างไปหลอกแต่แบบโทษวันทองคนเดียว
อืม ใช่ใช่
ใช่ใช่
สรุปคือทั้งเรื่องไม่ได้ทำอะไรเลยโดน
ใช่
อืมอยู่เฉยๆ
ทุกคน
ใช่
ไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองก็โดนหลอกแม่ก็จับแต่งเป็นไปได้ไหมว่าไม่กล้าพูดว่าเพราะอะไรยังไง
ก็คือก็ไม่ได้รักขุนช้างตั้งแต่แรกเนี่ยปะใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอเทียบน้ำหนักแล้วขุนแผนก็แบบมีเมียหลายคนกระทำกับมันหลายอย่างพอๆกันที่ใจจริงๆอาจจะไม่อยากเลือกสักคนเลยก็ได้ก็เลยพูดไม่ออก
อืม อืมอืม
ก็คือเหมือนทำอืม
ผิดมากๆเลยทำให้โดนประหารชีวิตไปเลยจ้ะ
อืม
อืมคือไม่ได้สืบต้นสายปลายเหตุเลยว่าจริงๆที่วันทองต้องมาอยู่กับอีขุนช้างเนี่ยเพราะอีขุนช้างไปหลอกแต่แบบโทษวันทองคนเดียว
อืม ใช่ใช่
ใช่ใช่
สรุปคือทั้งเรื่องไม่ได้ทำอะไรเลยโดนทุกคน
ใช่
อืมอยู่เฉยๆ
ใช่
ไม่ได้ผิดอะไรเลยด้วยซ้ำเพราะว่าตัวเองก็โดนหลอกแม่ก็จับแต่งเป็นไปได้ไหมว่าไม่กล้าพูดว่าเพราะอะไรยังไง
ก็คือก็ไม่ได้รักขุนช้างตั้งแต่แรกเนี่ยปะใช่ไหม
อืมอืมอืม
แต่ว่าพอเทียบน้ำหนักแล้วขุนแผนก็แบบมีเมียหลายคนกระทำกับมันหลายอย่างพอๆกันที่ใจจริงๆอาจจะไม่อยากเลือกสักคนเลยก็ได้ก็เลยพูดไม่ออก
อืม อืมอืม
ก็คือเหมือนทั้งเรื่องนี่ไม่มีใครฟังวันทองไม่ใครไม่มีใครคิดจะถามวันทองเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืมใช่
แล้วสุดท้ายก็คือวันทองก็ตายอยู่คนเดียวใช่ไหมขุนแผนก็
ใช่
ได้แต่งตั้งได้ดิบได้ดีขุนช้างก็รอด
ถูกของ
อืม
แล้วก็โดนคนเอามาด่าอีกว่าวันทองสองใจนะคะ
อืมถูก
แต่ผัวมีกี่ใจก็ได้มีทั้งแบบ
คือตอนเด็กอ่ะกูก็คิดว่าเอ๊ะทำไมวันทองต้องสองใจด้วยวะคือตอนเด็กประมาณป ห้ามันได้เรียนเรื่องขุนช้างขุนแผนไงกูก็จะแบบ
อืม
เนี่ยวันทองสองใจมันเป็นเหมือนเป็นคำที่แบบเออแบบคนพูดเยอะๆคนพูดบ่อยมากอะไรเงี้ยในเรื่องกูก็จะแบบเอ๊ะทำไมวันทองต้องต้องสองใจด้วยวะแต่มันไม่ได้มีฉากหรือเรื่องราวอะไรขนาดนั้นไงว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆก็มาบอกว่าวันทองสองใจเลยกูก็แบบโห
อืม
สมัยนั้นก็คือผู้หญิงมีชู้มีผัวสองคนก็คือมันไม่ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็คิดมาตลอดว่าเออความเป็นจริงแล้วมันก็ต้องผัวเดียวเมียเดียวมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยโดยที่กูก็ไม่ได้รู้ว่าขุนแผนก็คือมีเมียเยอะจนเหมือนมีละครช่องสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วเห็นฉากที่แบบวันทองโดนประหารก็แบบอ่ะจริงๆแล้วก็คืออีขุนแผนก็คือมีเมียเยอะค่ะแค่ว่าวันทองคือเลือกไม่ได้เฉยๆว่าจะอยู่กับใครแค่นั้น
ซึ่งเลือกไม่ได้เพราะอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะเพราะโดนกระทำมาขนาดนั้น
เออ กูว่าคงไม่อยากอยู่กับทั้งคู่อ่ะกูคิดว่าอย่างนั้นนะ
แต่เรื่องก็คือสอนให้แบบเน้นไปที่ความผิดของวันทองนะคะ คนที่โดนแบบเหมือนเหมือนวันทองเลยก็คือนางกากีปะ
อืมกากีนี่ก็
ก็คือโดนผู้ชายแย่งไปแย่งมา
คือกากีอ่ะเป็นผู้หญิงที่แบบสวยมากมีรูปงามตัวก็หอมอะไรอย่างเงี้ยแบบใครสัมผัสได้กลิ่นก็จะแบบติดใจอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืม
กลิ่นจะติดตัวคนที่แบบสัมผัสด้วยปะ
ก็คือเหมือนความ เออประมาณนั้นใช่ก็คือเหมือนติดตัวคนที่สัมผัสด้วยแล้วแบบเหมือนฟีโรโมนเนาะอารมณ์นั้นอะแบบว่าพอได้กลิ่นแล้วก็โอ้ยแบบรู้สึกแบบเสน่หาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วกากีก็นางก็แต่งงานแล้วแหละ
อืม
อืม
ไม่ใช่ใช่ไหมแต่งงานแล้วเออมึงเล่าไหม
อืม
ก็ได้ ก็คือกากีเนี่ยเป็นมเหสีของท้าวพรหมทัตและทีนี้ด้วยความสวยความแบบมีเสน่ห์อะไรอย่างนี้ท้าวพรหมทัตก็แบบไม่ให้ผู้ชายคนอื่นเข้าใกล้เลยยกเว้นคนที่จำเป็นจริงๆอ่าทีนี้มีคนสนิทคนนึงชื่อนาฏกุเวนเป็นคนที่มีหน้าที่บรรเลงดนตรีแต่งกลอนให้ท้าวพรหมทัตอะไรอย่างนี้เหมือนประมาณว่าก็ได้ใกล้ชิดกากีด้วยแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นท้าวพรหมทัตเนี่ยก็ชอบเล่นสกาแล้วทีนี้ก็มีคู่เล่นคนหนึ่งเป็นพญาครุฑเหมือนว่าคนอื่นก็ไม่รู้ด้วยแบบว่าเป็นพญาครุฑแค่แบบมาเป็นแบบคนเล่นด้วยกันเฉย
อืม
เหมือนแปลงร่างมาไง
ๆแล้วทีนี้เออแล้วทีนี้วันหนึ่งพญาครุฑกับนางกากีก็บังเอิญสบตากันก็คือนางกากีสงสัยว่าแบบผัวไปไหนอย่างนี้ก็เลยมาตามหาแล้วมาสบตากับพญาครุฑนี้พอดีพญาครุฑก็เหมือนตกหลุมรัก
จากนั้นก็แบบพอเล่นเสร็จใช่ไหมก็เหมือนกับว่าอยากจะลักพาตัวนางกากีไปจากที่แบบเป็นหนุ่มรูปงามก็เลยใช้อิทธิฤทธิ์ต่างๆให้แบบฟ้ามืดฟ้ามัวแล้วก็รีบอุ้มกากีกลับไปที่เขาพระสุเมนที่ตัวเองอยู่
อืมพอลักพาตัวไปแล้วทีนี้นาฏกูเวนเนี่ยที่เคยใกล้ชิดกับกากีมาก่อนจริงๆก็แอบมีใจให้กากีแหละนาฏกูเวนก็เลยอาสาไปตามหาด้วยการจำแลงกายเป็นตัวไรเกาะปีกพญาครุฑกลับไปพอไปถึงก็ไปเจอนางกากีถูกขังไว้นาฏกูเวนก็ล่อลวงให้แบบร่วมรักกันทีนี้ก็เลยเอาเรื่องกลับมาเล่ากลับมาเล่าให้ท้าวพรหมทัตว่ามันเนี่ยได้เสียกับกากีแล้วเหมือนต้องการให้ท้าวพรหมทัตรังเกียจไม่อยากได้กากีกลับมาเป็นเมียแล้ว
อืม
แล้วก็ครุฑก็รู้เรื่องเหมือนกันว่าแอบไปได้เสียกับกากีครุฑก็โกรธก็ส่งตัวกากีกลับมาท้าวพรหมทัตก็พอได้ยินว่ากากีไปมีอะไรกับคนอื่นแล้วก็ไม่เอากากีแล้วเหมือนกันก็เลยสั่งให้มหาดเล็กเอากากีไปลอยแพในมหาสมุทรพอไปลอยแพในมหาสมุทรแล้วก็บังเอิญไปเจอกับคนบนเรือสำเภานายสำเภาก็เห็นกากีก็ชอบอีกก็เลยเอามาเป็นเมียพวกลูกเรือคนอื่นเห็นความสวยก็ชอบเหมือนกันไม่พอใจที่แบบหัวหน้าทำไมไม่แบ่งให้บ้างเหมือนผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยหัวหน้าก็แบบรักหลงพวกคนเรือเนี่ยมันก็เลยสู้กันเพื่อแย่งกากีกากีก็เลยฉวยโอกาสหลบหนีพอหนีได้ทีนี้ก็เข้าไปอยู่ในป่าเจอท้าวทศวงศ์ท้าวทศวงศ์ก็เป็นม่ายพอมาเจอกากีก็เอากากีไปแต่งตั้งเป็นมเหสี
อืม
ทีนี้พอไปเป็นมเหสีท้าวทศวงศ์แล้วทางเมืองเดิมเนี่ยท้าวพรหมทัตประชวรแล้วก็สวรรคตแล้วไม่มีทายาทคนก็เลยเลือกนาฏกุเวนขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนแล้วพอนาฏกุเวนได้เป็นกษัตริย์ก็ยังอยากได้กากีกลับคืนมาอยู่ก็เลย
อืม
ส่งสารมามาทวงกากีคืนแต่ทีนี้ผัวคนปัจจุบันก็ไม่ยอมเหมือนกันก็เลยเกิดสงครามสุดท้ายนาฏกุเวนก็ชนะแล้วก็ได้กากีกลับมาเป็นเมียจบ
ยื้อยุดฉุดกระชาก
กากีก็คือเกิดมาสวยเท่านั้นเองแล้วก็โดนคนนั้นคนนี้ล่อลวง
ก็คือแย่งกันเหมือนเป็นสิ่งของเลย
อืม
ไปเจอใครก็โดนเขาเอาเป็นเมียหมด
เออ
อืม
อืม แล้วคนก็เลยว่าเหมือนข้อคิดว่าอย่าเป็นแบบกากีนะเป็นหญิงชั่วมีผัวมีหลายผัวอย่างเงี้ยเหรอใจง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือใช้เป็นคำเรียกเลยปะคนที่แบบหลายใจมีหลายผัวอะไรอย่างนี้เรียกว่าเป็นอีกากีเลย
เออเออเออใช่ใช่
รอ หรอมีด้วยเหรอ
อืมเป็นอีกากีก็แบบมีหลายผัวมันเป็นนิทานว่าหญิงมากชู้หลายผัวหญิงแพทย์สยาทำให้ถูกประณาม
อืม มันต้องทำเสียงเงี้ยด้วย อินอะไรอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่เราแบบเหมือนตั้ง topic ว่าทำไมผู้หญิงต้องโดนแบบกระทำโดนกดขี่อะพออย่างเงี้ยมึงก็เสียงมึงอินเหลือเกิน
ใช่ทั้งที่จริงๆคือประชดนะทำเสียงมันด่าเอง
มีเรื่องอื่นอีกปะคล้ายๆอย่างเงี้ย
มันจะมีเรื่องของจันทโคลบปะที่แบบเป็นโมลา มันเป็นเรื่องของจันทโคลบ
อืม
ก็คือเรื่องราวประมาณว่าจันทโคลบเนี่ยเป็นเจ้าชายแล้วก็ได้เดินทางออกไปแบบร่ำเรียนวิชาต่างๆก็ได้เรียนกับพระฤาษีเนี่ยแหละ พระฤาษีก็สอนทุกอย่างเลยจนจันทโคลบสำเร็จวิชาแต่ทีนี้ก่อนที่จะกลับเมืองตัวเองเนี่ยพระฤาษีเขาก็เลยมอบพระอบแก้วให้ แล้วก็สั่งกำชับว่าอย่าเพิ่งเปิดเด็ดขาดจนกว่าจะถึงบ้านแต่ทีเนี้ยด้วยความไม่ซื่อสัตย์ก็เลยรีบเปิดผอบก่อนทั้งๆที่ยังอยู่ในป่าทีนี้ก็มีนางผู้หญิงสวยงามชื่อว่าโมลาออกมาด้วยความว่าเปิดในกลางป่าเนาะก็ต้องพาเดินทางกลับบ้านเมืองตัวเองทีนี้ระหว่างเดินทางเนี่ยก็ได้พบกับโจรป่าซึ่งพอเห็นนางโมลาก็รู้สึกถูกชะตารักใคร่อยากได้เป็นเมียเออก็
อืม อืม
อืม
มีการยื้อแย่งชิงกันจนจันทโคลบเนี่ยก็ถูกโจรป่าฆ่าตายฆ่าจันทโคลบแล้วก็ได้โมลาไปเป็นเมียทีนี้พอได้อยู่กันสองคนโจรป่าก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนางโมลาจะต้องทิ้งไปแน่ๆเพราะว่าขนาดจันทโคลบเป็นองค์ชายเนี่ยยังทิ้งไปได้เลยแล้วก็มากับตัวเอง
อืม
โจรก็เลยคิดว่าเออตัวเองหนีไปดีกว่าก็หนีไปเลยแล้วโมลาก็คือพยายามตามหาโจรป่าแต่ทีนี้คือพระอินทร์ก็มาเห็นจันทโคลบตายใช่ไหมก็ชุบชีวิตให้แล้วก็บอกว่าให้จันทโคลบเนี่ยไปตามหาเนื้อคู่เพราะว่าเนื้อคู่ตัวเองอ่ะอยู่ที่อื่นนะแล้วก็เลยสาปนางโมลาที่มีจิตใจชั่วทิ้งจันทโคลบไปแล้วก็เลยสาปให้เป็นนางชะนีร้องหาผัวไปตลอดชีวิต
อืม
ก็คือจริงๆแล้วนางไม่ได้ทำผิด
ก็คือ ก็คือออก
อืม
ออกมาจากพระอบ
อืม
เดินป่ามากับอีผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มาเจอโจรต่อสู้แย่งกัน
อืม
พอโดนแย่งไปแล้วก็จำเป็นต้องไปกับโจรแต่สุดท้ายก็กลายเป็นโดนสาปให้เป็นชะนีแค่นี้เลย
มันมี ใช่ เออ กูลืมเล่าไปตอนหนึ่งว่ะ <laughs> ลืมเล่าไปว่าพอแบบเห็นโจรเข้ามาจะทำร้ายพระจันทโคลบใช่ไหม แล้วตัวเองก็คือแบบยืนอยู่อ่ะ ก็มีพระขันอะมีดนั่นแหละ ก็จะพยายาม
อืม
อืม
จะจะส่งไปให้จันทโคลบ แต่ว่าดันโยนไปตรงกลางแล้วด้ามมีดอ่ะดันหันไปทางโจร โจรมันก็เลยหยิบขึ้นมาแล้วก็ฆ่าจันทโคลบได้ ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วก็เลยได้ไปกับโจร
อืม
อืม
ก็คือตอนแรกก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปกับโจรแต่ก็จำใจต้องไปปะมันฆ่าจันทโคลบตายขนาดนั้น
ใช่ใช่แล้วคือตัวเองก็คืออยู่ในป่าแล้วตัวเองเพิ่งเพิ่งออกมาจากผอบไม่ได้มีสติอะไรพอที่จะคิดอะไรได้มากมายใช่ไหมก็ต้องตามคนอื่นไปก็ต้องตาม
อืม
อืม
โจรไปสิใช่ปะล่ะ
อืม
ก็คือโผล่มาไม่รู้เรื่องราว
แล้ว
ตื่นมางงเลยอ้าวอยู่ไหนวะนี่
แล้วพออีโจรแย่งเขาไปได้เสร็จแล้วก็หาว่าเขาไม่ดีอีกเพราะมากับตัวเองเอ้าก็มึงแย่งเขามาเขาไม่มากับมึงแล้วจะให้เขาทำไมวะ
อืม
อยู่ๆก็น้อยใจขึ้นมาขนาด
อะไร
เอออยู่ก็แบบ
เจ้าชายยังโดนทิ้งได้แล้วฉันล่ะ
เออ
เออ <laughs> ถ้าเจอคนที่ดีกว่าจะต้องทิ้งกูไปแน่ๆเลยคิดได้เฉย
อันนี้คือมึงมึงไม่ได้ดีกว่าปะมึงไปแย่งเขามามึงไปเอามีดเสียบเขาอะไร
แล้วพระอินทร์ก็คือคิดว่าจิตใจชั่วร้ายทิ้งธนครบไปได้ก็เลยสาปให้เป็นชะนีเลยให้ร้องหาผัวไปตลอดชีวิต
ก็คือ ก็คือยังไม่ได้เป็นผัวเมียกันเลยเพิ่งมาเปิดผอบแล้วก็เจอกันในป่าแต่โดนแบบลงโทษเพราะว่าทิ้งไอ้นั่นมา
อืม
โอเคจบ
ที่จริงมีเรื่องของพระเวสสันดรด้วยนะ
อืม
ที่เรารู้กันก็คือพระเวสสันดรเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบทำบุญทำทานมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาว์วัยอะไรอย่างนี้ทีนี้ก็คือพอแบบได้ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมก็ได้แต่งงานแล้วก็มีพระโอรสมามีพระธิดาและทีนี้ด้วยความว่าช่วงกรียุคของเมืองแบบประชาชนเดือดร้อนต่างๆอำมาตย์ที่อยู่เคียงข้างก็บอกว่าพระเวสสันดรเนี่ยจะต้องออกไปจากพระนครไปอยู่ในป่าเพื่อที่บ้านเมืองจะได้ดีขึ้นแล้วระหว่างทางที่ออกจากเมืองเนี่ยก็แบบได้บริจาคม้าบริจาครถเป็นทานทุกอย่างสุดท้ายแล้วก็คือเข้าป่าโดยที่มีแต่ตัวเข้าไปในป่าที่ตัวเองก็แบบออกบวชใช่ไหมก็บำเพ็ญศีลอยู่ในป่าต่างๆแล้ววันหนึ่งก็คือชูชกเนี่ยเป็นพราหมณ์ก็เข้ามาเห็นก็ขอพระโอรสพระธิดาขอลูกไปเป็นทาสรับใช้ให้กับเมียของตัวเองทีนี้พระเวสสันดรก็เลยอ่ะโอเคก็เลยยกลูกให้ให้ไปเลยให้ไปเป็นทาสรับใช้คนอื่นเขาแล้วทีนี้พระอินทร์เขาก็แบบเห็นเกรงว่าแบบจะมีคนชั่วมาขอเมียของพระเวสสันดรอีกก็เลยแปลงกายเป็นนักบวชแล้วก็มาทูลขอพระนางมัทรีเมียของเวสสันดรพระเวสสันดรก็ยกให้จ้ะยกเมียให้ง่ายๆเลยให้ไปเลยจ้ะแต่ทีนี้คือพระอินทร์เขาก็แบบเหมือนเป็นคนดีเนาะก็แบบก็เลยบอกว่าถวายคืนให้นะเพราะว่าจุดประสงค์เนี่ยก็เพียงเพราะว่าจะลองใจ
อืม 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 อืม
พระเวสสันดรว่ายกลูกไปแล้วเนี่ยแล้วจะยกเมียให้อีกก็คือขออันเนี้ยไว้ว่าเรื่องการยกเมียให้คนอื่นเนี่ยมันไม่โอเคนะอย่าไปยกให้ใครประมาณนั้นก็เกรงว่าจะโหยกให้ทุกคนทุกอย่างเลยแต่ทีเนี้ยลูกอะเนาะไปเป็นทาสรับใช้เขาอยู่ที่ต่างๆทีนี้ระหว่างทางที่ชูชกพาไปเมืองนั่นเมืองนี่นะก็มีคนที่ชื่อว่าพระเจ้าสัญชัยเนี่ยก็คือจำได้ว่าสองคนเนี้ยเป็นลูกของพระเวสสันดรก็เลยขอไถ่ถอนให้ทั้งสองเนี่ยออกจากการมาเป็นทาสของชูชก
อืม
แล้วก็ชาวเมืองก็เหมือนนึกถึงความดีของพระเวสสันดรอะไรเงี้ยที่แบบระเห็จระเหินออกไปจากเมืองก็ไปขอให้กลับมาที่บ้านเมืองตัวเองแล้วไอ้พระเจ้าสัญชัยเนี่ยเขาก็เลยยกทัพไปทูลเชิญให้กลับมาครองเมืองตามเดิมแล้วก็คืนลูกให้ตามนั้นประมาณนั้นเรื่องราว
ประมาณว่าแบบลูกเมียเป็นเหมือนสิ่งของที่แบบยกให้ก็ต้องไปอะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ก็คือไม่มีสิทธิ์ทำอะไรได้เลย
นางแบบว่านางแบบเป็น คนที่แบบจิตใจดีชอบทำบุญขี้สงสารอะไรอย่างนี้นี่
อืม
มีอะไรก็ให้เขาหมด
ใช่ เอาจริงๆก็ว่าเรื่องที่แบบโดนกดขี่จริงๆก็จะมีสามคนนี่แหละก็คือวันทองกากีโมลา
มีนางสีดาอีกคน
สีดา อ๋อเออเออแล้วสีดาเป็นประมาณไหนวะ
เล่าสีดานี่ต้องเล่ายังไงวะต้องเล่าทั้งเรื่อง
สีดานี่คือ
เรายกตัวอย่างเอาได้ไหมมันเรื่องมันยาวมากเลย
สีดานี่โดนอะไรบ้าง
สีดาก็คือโดนทศกัณฐ์เอาตัวไปแต่ทีนี้เขาก็ไปต่อสู้แย่งชิงเอาตัวคืนมาได้แล้วพระรามกลัวว่าสีดาจะมีมลทินมัวหมองก็เลยต้องให้ไปลุยไฟพิสูจน์ความ
โดน อืม อืมอืมอืม
อ๋อ
บริสุทธิ์
ใช่
ทั้งทั้งที่แบบโดนลักพาตัวไปอ่ะมึงเราต้องมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์
โดนกระทำแล้วยังโดนกระทำอีก
ถ้าสมมติโดนจับไปแล้วแบบโดนทำอะไรจริงๆเนี่ยจะให้ทำไงอะใช่ไหม
อืม
ก็คือกลายเป็นความผิดนางสีดาอย่างเงี้ย
อืมก็คือเป็นเมียคนอื่นแล้วเงี้ยก็ไม่อยากจะได้อีกอย่างเงี้ยเหรอ ถ้ากูเป็นนางสีดาเนี่ยคือแบบก็เสียใจนะที่ผัวตัวเองก็คือไม่คิดว่า
เออเหมือนมันบอกว่ามันไม่ได้โดนนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบไม่มีใครเชื่อก็ต้องมาพิสูจน์ความจริง
ใช่ หรือมันคิดได้สองมุมวะว่าไปอยู่กับคนอื่นนานมากอะสงครามยิ่งใหญ่อลังการใช่ไหมไม่รู้ว่ารบกันกี่ปีกี่ชาติอย่างเงี้ยแต่ว่าเมียตัวเองก็ไปอยู่กับคนอื่นมันจะต้องโดนบ้างหรือเปล่าวะ
แล้วถ้าคิดอย่างนั้นเราจะไปแย่งกลับมาทำไม
เออก็ถูก
นึกออกไหมหลบกันแทบเป็นแทบตายพอได้ตัวคืนมาแล้วก็แบบต้องมาพิสูจน์อย่างเงี้ยเหรอถ้าสมมติพิสูจน์แล้วไม่ผ่านทำไงทิ้งไว้นั่น
เออก็ตายท่ามกลางกองไฟจบแค่นั้น
เออ
เหมือนไม่ได้รักจริงเนาะเหมือนประมาณว่าเหมือนจะเอาคืนเพราะว่าก็ของกูมาก่อนเออเออเออใช่
เหมือนโดนโดนหยามเกียรติอะ กลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะว่าต่างฝ่ายต่างทนไม่ได้ที่ถูกหยาม
อืมใช่
แต่ว่าโดยมีนางสีดาเป็นเหมือนเป็นเหมือนข้ออ้างอะ
ก็ อืมก็เอามาลงกับนางสีดา
อืม ใช่
จบ
<laughs> อย่างถ้าเป็นเมลีล่ะเมลีขี้เมา
เมรีเรื่องเป็นไงนะ
ก็คือว่าเมลีนี่เป็นลูกของยักษ์ใช่ไหมแล้วพระรถเขาก็คือจะต้องกลับไปเอามะม่วงหาวมะนาวโห่แล้วก็ลูกตาของแม่บรรดาแม่แม่ที่อยู่ที่เมืองยักษ์นั้นแต่ทีนี้ก็คือว่าที่เป็นยักษ์อะที่แปลงกายอะเขาแบบว่ามอบหนังสือส่งให้เมลีว่าถ้าเกิดผู้ชายคนนี้ไปถึงเมืองแล้วอะให้ฆ่าทิ้งแต่ทีนี้ด้วยความว่าพระฤาษีอะตอนระหว่างเดินทางเขาก็ไปนอนนอนพักในป่าใช่ไหมพระฤาษีก็ได้เห็นสาร แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะรู้ว่าสองคนนี้เขาเป็นเนื้อคู่กันก็เลยแปลงสารว่าจากให้ฆ่าให้เปลี่ยนเป็นแต่งงานทีนี้พอพระรถเข้าไปในเมืองก็เห็นเมลีก็ หลงรักเมลีก็ทำตามสารที่แม่ส่งมาให้ก็คือที่ต้องแต่งงานก็คือก็ได้แต่งงานกันต่างๆแต่ทีเนี้ยพระรถก็บอกว่าตัวเองก็ยังมีงานสำคัญจะต้องเอาลูกตาเนี่ยพร้อมกับเออสิ่งที่นางสั่งว่าต้องเอากลับไปด้วยก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่
อืม
ทีนี้พระรถเนี่ยก็เลยมอมเหล้านางเมลีทุกๆทางเพื่อที่จะให้แบบเมาไปจะได้ไม่รู้ว่าตัวเองไปตอนไหนแล้วก็ขโมยลูกตาของนางยักษ์อะควักตาออกมาเพื่อที่ไปช่วยแม่กับป้าเออทีนี้พอเมลีสั่งเมาใช่ไหมก็พยายามตามพระรถไปพระรถก็ใช้ของวิเศษต่างๆไม่ให้นางตามไปได้นางก็เลยต้องคร่ำครวญจนสิ้นใจตายเออก็ถือว่าเป็นคนที่แบบรักแท้แต่ก็เพราะน้ำเมาก็เลยต้องเสียคนรักและชีวิตตัวเองไปในที่สุดอืมเพราะว่าตัวเองขี้เมากูก็เลยงงว่าเอ๊ะเฮลโหลมันโดนมอมเหล้าไหม
โดนมอมแต่กลายเป็นแบบกลายเป็นภาพจำของคนขี้เมา
อืม
ก็คือแบบเพราะว่าขี้เมาเนี่ยสิก็เลยทำให้ต้องสูญสิ้นทุกอย่างเลยผิดอะไรวะ
ทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรอีกแล้วโดนมอม
เออใช่ก็เลยกลายเป็นว่าผู้หญิงคนไหนขี้เมาอย่างเงี้ยเหรอก็จะกลายแบบเมาเป็นเมลีขี้เมาเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือผู้หญิงแต่ละคนแม่งไม่ได้ทำอะไรเลยไม่มีบทบาทเลยคือแบบเป็นตัวเอกที่แบบมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นข้ออ้าง
อืมกูไม่เข้าใจว่าอะถ้าเกิดแต่งให้มันเรื่องราวว่าแบบเออผู้หญิง มีความแบบอยากก็ได้คนนั้นคนนี้มันเป็นเรื่องแต่งถูกปะคือจริงๆแล้วอะถ้ามันแต่งแบบให้ผู้หญิงอะผิดอะมันก็จะไม่เป็นอะไรเว้ยแต่เรื่องทั้งหมดที่เห็นก็คือผู้หญิงไม่ได้ผิดเลยแม้แต่คนเดียวโดนผู้ชายกระทำทั้งหมดเลยแล้วก็ยังจะไปโทษผู้หญิงอีกว่ามันไม่ดีมันชั่วมันหลายใจมันเลยไม่ make sense อะว่ามันผิดยังไงวะถูกปะ
เออก็ยังไงมันมันก็เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นมาทำไมไม่ทำให้มันแบบสมเหตุสมผลนะให้แบบมีความผิด
อืม
อืม
จริงๆถึงโดนลงโทษเนี่ย
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วกลายเป็นว่าผู้หญิงไม่ได้ทำอะไรหรือว่าเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงมีหลายผัวก็คือเป็นสิ่งผิดมหันต์จะต้องโดนประหารต้องโดนฆ่าอย่างเงี้ยเหรอมาเลยต้องมาแต่งให้ดูแบบผู้หญิงต้องแบบรักนวลสงวนตัวเหี่ยมอาย
ก็คือพยายามแต่งให้ผู้หญิงเนี่ยแบบยังอยู่ในขนบธรรมเนียมที่แบบสังคมมองว่าผู้หญิงต้องเป็นแต่ทีนี้ก็อยากใส่คติสอนใจลงไปด้วยว่าผู้หญิงต้องห้ามมีหลายผัวนะอ่ะทีนี้เราทำยังไงดีผู้หญิงก็ต้องแบบโดนผู้ชายมาแย่งกันเองแล้วสุดท้ายก็ผิดเองอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
เหมือนเป็นความขัดแย้งในหัวของคนแต่งวะ
เออเออมีความขัดแย้ง
คือไม่สามารถแต่งให้ผู้หญิงเป็นแบบร้ายๆแรงๆอยากมีผัวเองได้ก็เลยต้องแต่งให้แบบไม่รู้เรื่องใสๆแต่ทีนี้แบบอ่ะถ้าไม่รู้เรื่องใสๆก็ไม่มีความผิดใช่ไหมแล้วทีนี้จะแต่งให้แบบมีความผิดมีคติสอนใจต่างๆก็เลยต้องแบบเมคเรื่องขึ้นมาอีกอย่างเงี้ย
กูว่าคนแต่งเขามองในมุมของที่ว่าคนแต่งน่าเป็นผู้ชายแหละแล้วผู้ชายมันก็ไม่ผิดไงอย่างเมื่อก่อนอะเหมือนที่มึงบอกว่าอยากให้มีคติสอนใจก็เลยเอาทุกอย่างไปลงกับผู้หญิงซึ่งจริงๆแล้วถ้ามองมุมกลับคือผู้ชายเองในเรื่องอ่ะก็ไม่ได้ทำตัวดีเลย
กูว่ามันมองว่าการที่ผู้ชายทำตัวอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาปะ
ใช่ใช่ใช่
คือตอนแต่งไม่ได้คิดไม่ได้คิดว่าผิดอะไม่รู้ตัว
ใช่
เขียนไปแล้วพอแบบพอเรามามองตอนเนี้ยแล้วเราแบบอ้าวมันผิดเต็มๆเลยไม่ใช่เหรอแต่แบบเมื่อก่อนมันไม่มีใครคิดว่าผิด
อืมเหมือนการมีหลายเมียก็ไม่ผิดก็กูเป็นผู้ชายกูมีหลายเมียกูผิดตรงไหนวะ
อืม อืม
เออ
แต่เมียจะมีหลายผัวไม่ได้เพราะผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัวมีผัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม
เหมือนแต่งออกมาตามธรรมชาติอย่างงี้ปะก็คือแบบมองอย่างนี้อยู่แล้วมองเป็นเรื่องปกติ
อ่า
เออ
ก็เลยเขียนมาตาม
แถมยังมีสอนด้วยนะว่าผู้หญิงห้ามไปหึงหวงผัวเขามีหลายเมียก็ห้ามไปหึงเด็ดขาดเป็นสิทธิ์ของเขาเขามีได้เงี้ย
เออ
อืม
แต่พอดูเรื่องแล้วอะจากเรื่องของผู้ชายอะมันก็ทำให้เหมือนรูปแบบผู้ชายก็ต้องเป็นผู้ที่แบบแข็งแกร่งจะต้องเป็นผู้ดูแลคนอื่นได้มีความรักษาเกียรติตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเออต้องมีศักดิ์ศรีค่าได้อย่างไม่ได้ใครมาแตะเมียแตะลูกแตะอะไรไม่ได้
เออ ก็เหมือนเป็นการยัดเยียดว่าตัวเองจะต้องเป็นผู้ที่พึ่งพาได้เสมอ
เสียสละลูกเมียก็กลายเป็นแบบความดีอันยิ่งใหญ่อย่างแบบลูกเมียเป็นสิ่งของนี่ก็คือแบบเป็นเรื่องธรรมดานะมันแบบคนแต่งก็มองว่าแบบเป็นเรื่องธรรมดา
อืม เหมือนเห็นผู้หญิงเป็นเครื่องมือทำลูกอย่างเดียวอ่ะ
เป็นเครื่องมือสืบพันธุ์อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะเพื่อสืบทอดทายาทตระกูลด้วยคนเมื่อก่อนอ่ะ
แล้วก็มีเหมือนมีไว้แบบเสริมบารมีตัวเองด้วยปะ
อืม
อ่าใช่
ยิ่งมี